ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ตัวโตมากนะครับ ติดหนวดนะฮะ ยังอยู่ไหมเนี่ยอุ้ยยังอยู่นะครับ จะอยู่ไหมเนี่ย ครับ ดักเบ็ดไว้เนี่ย ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ตัวโตมากนะครับ ติดหนวดนะฮะ เบ็ดเบอร์ศูนย์ติดหนวดนิดเดียวเกือบหลุดแล้วนะครับ โอ้ โอ้อะไรขนาดนั้น ดู ใช้เหยื่อเขียดนะครับ กินเขียดนะฮะเนี่ย โอ้ยหลอกหัว โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อฮะ มีปลานะครับ จะโดดล้มหรือเปล่าไม่รู้ ปลาช่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเขาเคลียร์ก่อนนะครับ นะครับ กินเหยื่อเขียดนะครับ สวยๆเลย โอเคครับ ลุ้นนะครับ ลุ้นหลังถัดไปเลยครับ ทุกคืนนี้ก็ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวปลาดุกหนึ่งตัวแล้วก็ปลาเนื้ออ่อนหนึ่งตัวนะครับ ครับผม มันก็เป็นกบนะกบนี่จับเอานะครับ เดี๋ยวไปใส่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันนะครับผม ผลงานจะเป็นไงครับ นี่ก็กลับแล้วครับ อันนี้คือว่าใส่เลยใส่ใส่แล้วก็ ยาม รอบเดียวแล้วก็กลับไปเลยนะครับเนี่ย แล้วพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันอีกที ครับ ครับ ไปครับ สวัสดียามเช้าครับผมพบกับผมลมโชยนะครับวันนี้ก็จะมา กูเบ็ด นะครับผม น้ำเริ่มยุบแล้ว ครับเนี่ย เราเดินดูกันก่อนดีกว่า ฝั่งนี้คง ยังอยู่ไหมเนี่ยอุ้ยยังอยู่นะครับ ตื่นสายยังยังอยู่แต่จะอยู่อีกหรือเปล่าเนี่ยเหลือนิดเดียว นี่นะ โอเคขอเคลียร์ก่อนนะครับ ตัวงามนะครับ ครับ เราเดินดูกันก่อนเลยดีกว่า แล้วค่อยมาเก็บ ครับ โอเคครับผม อันนี้มันจะดึงนะ แต่ก็นิ่งหลุดไปแล้วนะครับ โอ้หลุดไปแล้วแหละ ครับผม อย่างนี้มันจะดึงนะครับ โอ้มีนะครับมีตัวนะครับนะ นี่นะครับ โอเคขอเคลียร์ก่อนนะครับ จะอยู่ไหมเนี่ย ครับ ร้อยนะครับ โอ้ งามๆนะครับปลา โอเค ดูรังใหม่นะครับ ดูรังนี้กันนะครับ ส่วนมากแล้วนิ่งๆนี้จะไม่เหลือนะไม่อยู่ นะครับ จริงๆด้วยเหมือนมันจะหลุดง่ายไปหรือเปล่า รอยพันนะฮะเมื่อคืนผมกลับไปเนี่ย หญ้าแห้งละ หญ้าอยู่ในน้ำขึ้นมาแห้ง ครับผม โอเคไม่เป็นไรครับผม ไปครับไปรุ่นรังใหม่กัน กันนะครับ เหมือนรอยยกเลย ด้วย เป็นอะไรที่ปกติมาก ครับผม โอเคครับ โบ ลุ้นรังใหม่กันต่อ สรุปเช้านี้ก็ได้สองตัวนะครับผม ครับผม ได้สองตัว งามนะครับ เมื่อคืนก็ได้ไป ตัวงามนะ ปลาดุกตัวเบลอเลยเมื่อคืน กินเหยื่อเขียด ครับผม โอเคหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมลมโชย channel ครับผม การ เป็นอยู่ตามฤดูกาลนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วคอยติดตามคลิปหน้านะฮะว่าจะพาไปที่ไหนครับผม สวัสดีครับ ปิดท้ายสองตัวนะครับผม ติดตรงนู้นฮะ เหยื่อเหลือนะครับเมื่อเช้าผมไม่ได้เก็บแต่ผมก็มีเหยื่อที่ว่าค้างอยู่เมื่อคืนผม เสียบต่อไปเลยนะฮะ เดินไปดูน้ำนะครับ เดินไปปิดน้ำเจอติดเฉยเลย สองตัวครับผม โอเคครับจบจริงๆแล้วครับสวัสดีครับ